สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง สู่พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่แปลกประหลาด เรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความจริงและความเชื่อ เรื่องที่ท้าทายคำว่าความบังเอิญ ในโลกของเรามีเรื่องราวมากมายที่ถูกส่งจากปากต่อปากครับ และเรื่องที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ มันเป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากน้องชายคนหนึ่งที่สนิทกันดี น้องคนนี้มีชื่อว่าวินครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวของวิน ผมอยากจะขอปูพื้นให้กับทุกท่าน ได้เห็นภาพชีวิตของคนแบบเขาก่อนครับ วินเองทำงานเป็นฟรีแลนซ์ไกด์หรือที่เรียกกันว่าหัวหน้าทัวร์นั่นแหละครับ ชีวิตของเขาคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือการนอนในโรงแรมที่ไม่ซ้ำหน้า หรือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและพลังงานในแต่ละสถานที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะไม่เคยสัมผัสครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ในหนึ่งเดือน คุณอาจจะต้องนอนในห้องที่ไม่ใช่ห้องของตัวเองมากกว่า สิบห้า คืน แต่ละห้องมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราว มีพลังงานของคนที่เคยเข้ามาพักก่อนหน้าคุณ บางห้องให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย แต่บางห้องก็ให้ความรู้สึกตรงกันข้าม ความรู้สึกเหมือนมีคนมาจ้องมอง เหมือนมีอากาศมันหนักอึ้งอย่างไม่มีสาเหตุ คนทำงานสายนี้หลายคนก็มักจะมีเซนส์หรือสัมผัสที่เฉียบคมกว่าคนปกติ และหลายคนก็มีเรื่องราวลี้ลับประจำตัว แต่วินยืนยันกับผมครับว่า เรื่องที่เขาเจอนั้น มันเหนือกว่าเรื่องผีธรรมดาทั่วไป เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณ แต่มันคือเรื่องของปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงคนสองคนเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าขนลุกครับ เอาล่ะครับ เกริ่นมานานพอสมควรแล้ว เรามาเริ่มต้นบันทึกเรื่องเล่าข้ามจังหวัดของวินและแฟนของเขากันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วครับ เป็นช่วงที่การท่องเที่ยวกำลังจะกลับมาคึกคัก วินเองก็ได้รับงานใหญ่เป็นทัวร์ลูกค้าในภาคอีสาน แต่ความพิเศษของทริปนี้คือ ลูกค้าเขาเนี่ยก็อยู่กันกระจัดกระจายมากครับ ทำให้บริษัทต้องแก้ปัญหาด้วยการแบ่งทีมงานออกเป็นสามสาย เพื่อจะไปรับลูกค้าจากจังหวัดต่างๆ ก่อนจะนำมารวมตัวกันที่จุดหมายปลายทางหลัก คือจังหวัดเลยครับคุณผู้ฟัง ทีมของคุณวินได้รับมอบหมายให้ไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เขาเดินทางไปกับรุ่นพี่ในทีมอีกคนท่านหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เจต เป็นพี่สาวสองที่อารมณ์ดี และเป็นที่รักของน้องๆ ส่วนฝน แฟนสาวของคุณวินนั้น เธอได้รับมอบหมายให้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชเพียงลำพังครับ วินเล่าว่าตอนที่แยกกันที่สถานีขนส่ง เขาก็ไม่ได้มีลางสังหรณ์อะไรเป็นพิเศษนะครับ คุณฝนเองก็ดูจะดีใจเสียด้วยซ้ำ เพราะการเดินทางคนเดียว หมายถึงการได้พักโรงแรมคนเดียว ซึ่งมันก็ไม่ต้องวุ่นวายหรือแชร์ห้องกับใคร ซึ่งถือว่าเป็นกำไรของชีวิตคนทำงานสายนี้ คุณฝนเดินทางไปถึงโคราชในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้น เมื่อเธอเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อย สิ่งแรกที่ทำก็คือการวิดีโอคอลหาคุณวิน เพื่ออวดห้องพัก ซึ่งทุกอย่างมันก็ดูปกติดีครับ เป็นโรงแรมที่ดูใหม่และสะอาดสะอ้าน ไม่นานนัก สตาฟท้องถิ่นที่โคราชที่ชื่อน้องนนท์ก็มารับเธอเพื่อที่จะพาไปรับประทานอาหารเย็น และตรงนี้เองครับ คือจุดเล็กๆจุดแรกที่น่าสนใจของเรื่องราวนี้ น้องนนท์ไม่ได้พาคุณฝนไปที่ร้านอาหารในทันทีครับ แต่เขาได้เอ่ยปากชวนขึ้นมาว่า พี่ฝนครับ ก่อนไปทานข้าว ผมอยากจะพาพี่ไปไหว้พระก่อน ไม่ทราบว่าพี่จะสะดวกไหมครับ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกัน ซึ่งคุณฝนเองแม้จะแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ก็เลยตอบตกลงไป และสถานที่ที่น้องนนท์พาไปนั้น ไม่ใช่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือย่าโม ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คุ้นเคยกัน แต่เขาได้พาไปที่องค์เก่า ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ตรงนี้ผมขออนุญาตขยายความให้ผู้ฟังได้เข้าใจบริบททางวัฒนธรรมสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับชาวโคราชแล้ว ท้าวสุรนารีหรือย่าโมเนี่ย คือวีรสตรีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่เป็นที่เคารพรัก การมีอยู่ขององค์เก่าในวัดนั้น ถือเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่คนท้องถิ่นจริงๆให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูง ว่ากันว่าเป็นองค์ดั้งเดิมที่มีพลังและบารมีเข้มข้น การที่คนต่างถิ่นจะถูกพาไปที่นั่นไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆครับ การกระทำของน้องนนท์ในวันนั้น เราอาจมองได้ว่าเป็นความปรารถนาดีของเจ้าบ้านที่อยากให้แขกสักคนได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่เมื่อมองย้อนกลับไปหลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดได้เกิดขึ้น มันก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือนี่อาจจะเป็นลางสังหรณ์ บางอย่างของคนในพื้นที่ ที่สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง และอยากจะให้คุณฝนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เรื่องนี้เราคงหาคำตอบที่แท้จริงไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือคุณฝนได้ไปขอพรจากย่าโมองค์เก่า ในวันนั้นเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่เธอจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับค่ำคืนอันยาวนานในห้องพักของเธอ หลังจากที่ไหว้พระและรับประทานอาหารเย็นเสร็จ คุณฝนก็ขอตัวกลับมานอนพักผ่อนที่โรงแรมก่อนเวลาอันควร เธอให้เหตุผลว่าเหนื่อย และอยากเตรียมตัวสำหรับงานในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเวลาในตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นกว่าๆครับ คุณวินเล่าว่าตอนนั้นเขายังคงอยู่บนรถทัวร์ ที่กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์ และเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณฝนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ น้ำเสียงของเธอที่ได้ยินผ่านโทรศัพท์มือถือนั้นมันเปลี่ยนไปครับคุณผู้ฟัง คุณฝนเล่าให้คุณวินฟังว่า ทันทีที่เธอกลับเข้ามาในห้องพักคนเดียว บรรยากาศทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมครับ ห้องที่เมื่อตอนบ่ายยังให้ความรู้สึกสว่างและปลอดโปร่ง บัดนี้ กลับให้ความรู้สึกที่มันอึดอัด ความเงียบภายในห้องมันดังเกินไปจนน่าจะใจหาย และอากาศก็ให้ความรู้สึกที่หนัก และซึมอย่างประหลาดครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกของการอยู่คนเดียว ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ประสาทสัมผัสของเราก็มักจะตื่นตัวมากกว่าปกติ แสงที่เปลี่ยนไป เสียงที่เงียบลง อุณหภูมิที่ลดต่ำ ทุกอย่างมันสามารถส่งผลต่อความรู้สึกของเราได้ และในขณะที่ความรู้สึกหวาดระแวงกำลังจะก่อตัวขึ้นช้าๆนั่นเอง สายตาของคุณฝนก็ได้ไปสังเกตเห็นบางสิ่งที่มันผิดปกติเข้า บนผนังข้างตู้เสื้อผ้าไม้ที่ดูคลาสสิก เธอเห็นคราบสีน้ำตาลอมเหลืองที่แห้งกรังติดอยู่ เธอเล่าว่าความรู้สึกตอนนั้นคือไม่อยากจะเข้าใกล้ตู้ใบนั้นเลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม คือเมื่อเธอหงายหน้าขึ้นไป เธอก็ได้พบกับคราบในลักษณะเดียวกันอีกหนึ่งจุด อยู่ที่บนเพดานครับ ตำแหน่งของมันอยู่ใกล้กับราวผ้าม่านหน้าต่างพอดีครับ ณ จุดนี้เองที่คุณวินยอมรับกับผมว่าเขาได้เผลอปากไวไปหน่อย เขาก็เลยพูดแซวแฟนสาวของเขาผ่านโทรศัพท์ไปว่า ระวังนะ ไม่ใช่มีคนไปผูกคอตายอยู่ตรงนั้นหรอ คุณฝนเธอถึงกับต้องดุเขากลับมาทันที ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า จะพูดแบบนี้ทำไม คนยิ่งกลัวๆอยู่ วินถึงได้ตระหนักว่าแฟนของเขากำลังกลัวอย่างสุดขีด ความกลัวของเธอรุนแรงถึงขนาดที่ว่า เธอได้โทรศัพท์ไปชวนน้องนนท์ให้มาอยู่เป็นเพื่อน แต่ด้วยความเกรงใจและไม่สะดวก น้องนนท์เองก็เลยปฏิเสธไป นั่นหมายความว่าในคืนนั้น คุณฝนเองจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัว และความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยนั้นเพียงลำพังครับคุณผู้ฟัง เรามาหยุดวิเคราะห์กันตรงนี้สักครู่นะครับ ในทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า power of suggestion หรืออำนาจของการชี้นำได้ไหม เป็นไปได้ว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และการต้องอยู่คนเดียวในที่แปลกถิ่น ทำให้สภาพจิตใจของคุณฝนอ่อนไหวเป็นพิเศษ คราบที่เธอเห็นอาจจะเป็นเพียงคราบน้ำเก่าๆ หรือร่องรอยความชื้นธรรมดา แต่เมื่อสมองของเธอเชื่อมโยงมันเข้ากับความรู้สึกไม่ปลอดภัย จินตนาการจึงเริ่มทำงาน และคำพูดของคุณวินก็เปรียบเสมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ตอกย้ำภาพในจินตนาการให้ชัดเจนและน่ากลัวยิ่งขึ้น นี่คือมุมมองในเชิงวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงครับ แต่คำถามก็คือ แล้วเรื่องราวหลังจากนี้ล่ะ เราจะยังสามารถใช้จิตวิทยามาอธิบายมันได้อีกหรือไม่ ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของคุณวินครับ เขาเองก็ได้เดินทางถึงโรงแรมที่จังหวัดสุรินทร์ในช่วงค่ำ โรงแรมของเขาเป็นโรงแรมใหม่เอี่ยมและสวยงาม ตรงกันข้ามกับความรู้สึกที่แฟนสาวของเขาเผชิญอยู่อย่างสิ้นเชิง เขาเข้าพักอยู่กับพี่เจตครับ ทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติและราบรื่นดี หลังจากการหาอะไรง่ายๆทานกันเสร็จ ก็ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อน คุณวินเล่าว่าเขาเป็นคนชอบฟังรายการเรื่องเล่าสยองขวัญก่อนนอน แต่ในค่ำคืนนั้น พี่เจตได้ขอไว้ว่าอาจจะนอนไม่หลับ เขาเองก็เลยเกรงใจและไม่ได้ฟัง แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่ชอบนอนในความเงียบสนิท เขาก็เลยเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ และลดเสียงลงจนแทบจะไม่ได้ยิน แล้วเขาเองก็ปิดไฟทั้งหมด เหลือเพียงแสงสลัวสลัวจากจอโทรทัศน์ และแสงที่ลอดออกมาจากทางห้องน้ำ แล้วเขาเองก็ได้หลับไปครับ เขาบอกกับผมว่าเขาไม่ทราบเลยว่าหลับไปนานเท่าไหร่ แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ มันไม่ใช่เพราะความฝัน แต่มันเป็นเพราะเสียงครับคุณผู้ฟัง เขาบอกว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ เป็นเสียงที่สะอื้นที่แผ่วเบา แต่มันชัดเจนในความเงียบ ร้องฮึมฮึมความคิดแรกของเขาก็คือ พี่เจตร้องไห้หรือเปล่า หรือว่าทะเลาะกับแฟนมา เขาบอกว่าเขายังคงหลับตาและตั้งใจฟังอยู่เงียบๆ ไม่กล้ารบกวน แต่แล้วเสียงสะอื้นนั้น มันกลับค่อยๆดังขึ้น ดังขึ้น เรื่อยๆ จนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ที่โหยหวน เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนกับคนกำลังจะขาดใจ คุณวินย้ำกับผมว่ามันไม่ใช่เสียงของคนร้องไห้แบบธรรมดา แต่มันคือเสียงของความทรมานอย่างแท้จริง เขาจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นมาทันที และแล้วเสียงนั้นก็ได้หายไป หายไปในทันทีที่เขาลืมตาครับคุณผู้ฟัง มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ห้องทั้งห้องกลับมาสู่ความเงียบสนิทอีกครั้ง เขาเองก็มองไปที่เตียงข้างๆ พี่เจตเองก็ยังคงนอนนิ่งสนิท เขาเองก็มองไปที่โทรทัศน์ ซึ่งขณะนั้นรายการในโทรทัศน์มันก็เป็นการโฆษณาขายสินค้า ไม่มีทางที่จะมีเสียงลักษณะนั้นเล็ดลอดออกมาได้ คุณวินเองก็คิดในใจครับหรือว่าเราจะหูแว่วไปเองซึ่งเขาบอกว่านั่นคือคำที่เขาคิดในใจ เขาก็เลยพยายามอย่างยิ่งที่จะข่มตาให้หลับอีกครั้ง และในทันทีที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงนั้นมันก็หวนกลับมาอีก แต่คราวนี้มันดังกว่าเดิม โหยหวนกว่าเดิม และชัดเจนจนเขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่สันหลัง คุณวินบอกว่าเขานอนนิ่งตัวแข็งทื่อ จิกผ้าปูที่นอนไว้นั่น หัวใจของเขาเองเนี่ยก็เต้นรัวเหมือนกองสงคราม และในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวครับคุณผู้ฟังเขาบอกว่าเขาตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งบนเตียงทันที และก็เป็นเช่นเดิมครับ เสียงนั้นได้หายไปอีกครั้ง เขาก็เลยคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อดูเวลา แสงจากหน้าจอที่สว่างวาบขึ้นมานั้น ได้แสดงเวลาประมาณตีสี่ครับ คุณวินบอกว่าในคืนนั้นเขาไม่ได้นอนอีกเลย เขาได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่บนเตียงจนกระทั่งตอนเช้าครับ และในขณะที่คุณวินกำลังเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวอยู่ในห้องพักที่จังหวัดสุรินทร์ เขาไม่เคยรู้เลยว่า ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง ที่จังหวัดนครราชสีมาแฟนสาวของเขา ก็กำลังได้ยินเสียงเดียวกัน เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณวินกับพี่เจตเก็บสัมภาระเพื่อเตรียมจะเช็คเอาท์ มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกเล็กน้อยครับ ตอนที่เขากำลังจะลากกระเป๋าเดินทางออกจากห้อง เตียงที่เขาเพิ่งลุกขึ้นมา มันก็ได้ขยับเองเบาๆ มีเสียงดังเอียดขึ้นมา ด้วยความสงสัยที่ผสมกับความกลัวที่ยังคงค้างคาใจอยู่ เขาจึงตัดสินใจก้มลงไปดูใต้เตียงฝั่งหัวนอน และสิ่งที่เขาเห็นคือ คราบเลือดครับคุณผู้ฟัง เขาบอกว่ามันเป็นรอยเลือดที่แห้งแล้ว และกระจายตัวอยู่ เหมือนกับรอยยุงที่ถูกตบจนเลือดสาด เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพี่เจต และเขาเพียงแค่อยากจะออกจากที่แห่งนั้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เมื่อขึ้นรถได้เขาจึงรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาคุณฝนทันที และยังไม่ทันที่เขาจะได้เอ่ยปากเล่าเรื่องราวของตัวเอง คุณฝนก็ได้พูดขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงที่อิดโรยว่า วิน เมื่อคืนฝนแทบไม่ได้นอนเลย ฝนได้ยินเสียงคนร้องไห้ คุณวินเล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนครับ เขาเองก็นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วจึงถามกลับไปว่า เสียงแบบไหน มันดังตอนกี่โมง สิ่งที่แฟนสาวของเขาเล่า คือเรื่องราวเดียวกันกับที่เขาเจอทุกประการ เสียงร้องไห้ที่เริ่มจากเบาๆ แล้วดังขึ้นเรื่อยๆ และช่วงเวลาที่เสียงนั้นหายไป แล้วเธอได้ลุกขึ้นมาดูนาฬิกา ซึ่งมันก็คือเวลาเดียวกันกับคุณวินครับ นั่นก็คือตีสี่ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันเป๊ะ ผมฟังมาถึงจุดนี้ก็อดที่จะถามเขาไม่ได้จริงๆครับว่า แล้ววินได้ถามเรื่องเบอร์ห้องพักไหม คุณวินมองหน้าผมครับ แล้วก็พยักหน้าอย่างช้าๆ เขาบอกว่าเขาถามคุณฝนไปว่า ฝน ห้องที่ฝนพัก หมายเลขอะไรหรอ แล้วคุณฝนก็ถามเขากลับด้วยคำถามเดียวกัน คำตอบของคนทั้งสองคือเลขเดียวกันครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ฟัง โรงแรมคนละแห่ง คนละจังหวัด อยู่ห่างกันเป็นร้อยๆกิโลเมตร แต่ในคืนนั้น คุณวินและคุณฝน ต่างก็นอนฟังเสียงปริศนาในห้องพักหมายเลขเดียวกัน นั่นก็คือหมายเลข สองหนึ่งสอง ครับคุณผู้ฟัง หลังจากที่คุณวินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังจบ ผมก็นั่งนิ่งไปนานเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอะไร ประสบการณ์ร่วมหรือ Share Experience การสื่อสารทางกระแสจิต เป็นพลังงานของวิญญาณตนหนึ่งที่ทรงอานุภาพมากพอที่จะปรากฏในสองสถานที่พร้อมกันได้หรอ เราลองมาพิจารณาจิ๊กซอว์ทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ หนึ่ง การไปไหว้พระที่ศาลย่าโมองค์เก่า เป็นการเตรียมรับมือหรือเป็นเพียงความบังเอิญ สอง ภาพปริศนาบนผนังและเพดานในห้องของคุณฝน และคราบเลือดใต้เตียงของคุณวิน มันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ สาม เสียงร้องไห้ ทำไมต้องเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ใครคือเจ้าของเสียงนั้น และเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไร และสี่ ซึ่งเป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุดครับ หมายเลขห้อง สองหนึ่งสอง ทำไมต้องเป็นเลขนี้ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ ในทางตัวเลขศาสตร์เลขสองเนี่ยอาจจะหมายถึงอารมณ์ความรู้สึก ความเป็นเพศหญิง ส่วนเลขหนึ่ง อาจหมายถึงการเริ่มต้นหรือความโดดเดี่ยว แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือความจริงที่ว่า ผู้ที่ทำการจองโรงแรมนั้นได้พยายามอย่างยิ่งที่จะเลือกโรงแรมที่ใหม่ที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงประวัติหรือเรื่องราวไม่ดีต่างๆ แต่มันกลับกลายเป็นว่า โชคชะตา หรืออะไรก็ตามได้นำพาทั้งสองคนไปสู่ห้องพักที่มีหมายเลขเดียวกัน และเผชิญกับประสบการณ์เดียวกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เรื่องราวนี้ทิ้งคำถามไว้มากมายครับคุณผู้ฟังครับ และอาจจะไม่มีวันได้คำตอบที่ชัดเจน มันอาจจะเป็นเพียงแค่ชุดของความบังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อและพอดีกันอย่างน่าประหลาด หรือมันอาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าโลกของเรายังมีมิติอื่นๆที่เรายังไม่เข้าใจ มีความเชื่อมโยงบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังคงไปไม่ถึง สุดท้ายนี้เรื่องราวที่ผมได้นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ ก็สุดแล้วแต่จะใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันนะครับ แต่สำหรับตัวผมเอง มันได้เปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อคำว่าบังเอิญไปตลอดกาลครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในค่ำคืนนี้ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามรายการซ่อนหลอนของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเขย่าวขวัญในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟัง